เพิ่มสีแดงมาเพิ่ม
บอกต้าเฮ้ยใครอุ้มอยู่เข้าบ้านได้เฮ้ยหลังหลังกูมาหลังกูมาสองคันสามคันกลับมาหน่อยกลับมาหน่อยนะอุโมงค์กลับมาหน่อย
อุโมงค์ในอุโมงค์
กลับมาก่อนมึงกลับมากูก่อน
ไว้ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้เล่นเล่นเล่นลงเล่นลงเล่น
กูโดนสามคันเร็วๆมึงพาน้องมาด้วย
ไอ้อุ้มได้นะอุ้มเขาไปเก็บ
ไปแล้ว
ยิงให้กูยิงให้กูยิงให้
จี้จี้เลยจี้
มึงกลับมาก่อนมึงกลับมาก่อนตะกู
มาแล้ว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 
ยิงพี่หลงให้หน่อย
ยิงยิงอยู่ยิงอยู่
บอกบอกน้องรีบรีบปิดได้ป่ะตรงนั้นอ่ะชุบเพื่อนก่อนได้ป่ะชุบเพื่อนก่อนได้ป่ะชุบเพื่อนก่อนได้ป่ะชุบเพื่อนก่อนได้ไหม
ล้ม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 กูล่วงกูล่วง
กูโดนสับกูโดนสับกูโดนสับตรงรถตรงรถตรงรถแบน
ล้มแล้ว
เป็นเฮียอะไรอ่ะบ่นเฮียอะไรอ่ะ
พอหน่อยดิ
เยอะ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 ชุบได้ป่ะชุบได้ป่ะ
เฮ้ยผมโดนซ้ำผมโดนซ้ำโดนซ้ำ
เฮ้ยจี้รถหน่อยจี้รถหน่อย
แตกไอ้เหี้ย
อย่าลงรถอย่าลงรถอย่าลงรถมึงวนไว้มึงวนไว้ไอ้แวนระวังมึงถือสองศพแวน
ซ้ำนะ
อยู่วนอยู่
ไหนแวนแวน
แวนออกไปก่อนแวนแวนออกไปก่อนแวนแวนมีศพ
กูแตกแล้วนะ
โดนโดนซ้ำอยู่โดนซ้ำอยู่
มีตัวตกเขา
โดนยิงนะโดนยิง
มาช่วยยิงหน่อยมาช่วยยิงหน่อยมาช่วยยิงหน่อย
อยู่ยิงอยู่
โดนยิงโดนยิงโดนยิง
มาเติมหมดเลยมาเติมหมดเลย
มาแล้ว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 
ไอ้อย่าตายไอ้
ออกให้ออกให้
ไม่ตายไม่ตายมึงช่วยยิงก่อนมึงต้องช่วยยิงก่อน
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิง
ยิงไหมหน่อย
ยิง
ไหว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 
พี่ทาวลงมา
ไม่มีเกาะนาโนวะช่วยยิงไว้ก่อนช่วยยิงไว้ก่อนตรงนี้ตีนเขา
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
มอนวิ่งออกไปกลางถนนได้มอนมอนเอาไปกลางถนนมอน
ตามไป
ไหวไหวไหวเดียว
ล่วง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 
ยิงหน่อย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 
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
สองอยู่กูสองคันอยู่
ซ้ำเลยซ้ำเลย
ล้ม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 
โอ้ยโอ้มโอ้มโอ้ม
คุยตายหมดคุยตายหมดคุยตายหมดสวย
ยิงเอาที่หน่อยเอ้ยยิงสาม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 
เล่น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 
ไม่มีคนยิงว่ะ
ชุบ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 ก่อนชุบก่อน
เล่นไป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 
ตายควาย
ไม่ไล่ตัด
ตอนโง่ไปสวยเฮียหมดเฮียอะไรก็ไม่รู้
สวยสวยสวย
ไม่มึงเตรียมห่อสดเลยห่อสดเลย
เจี๊ยบเจี๊ยบ
ไหวไหมล่ะไหวไหมล่ะมึงไหวไหมล่ะมึงไหวไหมล่ะไอ้เหี้ยหัวเขียวมึงไหวไหมล่ะเหี้ย
กูยิงเออกูซ้
ไม่ไม่ไม่มึงมึงผมผมแดงผมแดงกลับมากลับมาผมแดงกลับมา
เบาเบาคนดูเบาเบาชิวพวกผมชิวชิวชิวหลุดไม่เป็นหน้าที่ของของฝั่งเขาจัดการครับนายกจัดการ
ไม่ไม่ แป๊บนึงฟังแท็กเขียร์ป่ะแท็กเขียร์ป่ะโอเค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 มึงมึงกลับมา
ไอ้โจเพื่อนไอ้กลางนั่นใครอ่ะเอาส่งไปพี่ได้เอาส่งไปพี่ได้วาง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 
ำโห
ขึ้นมาขึ้นมา กำลังไปพี่กำลังไปพี่
พอดีบัฟจี้จุดไปหน่อยดิโทษทีแก๊งใต้ตีน
มาจากไฟ
ไอ้ไฟ
วัยรุ่นมันก็มีอารมณ์ไอ้เหี้ย
มาสองไฟตลอดตลอดมาสอง
วัยรุ่นมันก็มีอารมณ์มันจี้จุดมันก็ต้องมีอารมณ์กันบ้างอ่ะ